สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนาฬิกา smart watch นะครับ ยี่ห้อนะครับ kingwear รุ่น kw88 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมสั่งจาก Gearbest มานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น kingwear นะครับ จะเป็น Android นะครับ 5.1 นะครับ แล้วก็ เป็นจอ AMOLED นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นแรมอยู่ที่ 512 นะครับ แล้วก็ROM อยู่ที่4 กิกนะครับ มี GPS มี Pedometer นับ step 9 นะครับ หน้าจอกว้างอยู่ที่ 1.39 นะครับ นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น CPU MTK 6580 นะครับ Quad Core 1.39 GHz นะครับ น่าจะเป็นของ MediaTek นะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่านสเปค ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างๆแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า kingwear ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มแรกเลยที่น่าสนใจคือเจ้าตัวนี้มันสามารถเปลี่ยน face ตัว dial ของ มันได้นะครับ มันจะมีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ นี้ผมจะลอง เปลี่ยนให้ดูสัก1ถึง2อันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า Armani นะครับ ตัวนี้ก็ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ อันนี้มันไปสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ เป็นแบบนี้ก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูอันนี้คร่าวๆ อันนี้ก็เปลี่ยน face ได้นะครับ ตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับ ถ้าใครชอบโล่งๆมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ก็จะแบบโล่งๆไปนะครับ โอเคคร่าวๆสเปคตัวนี้ผมก็มารีวิวกันนะครับ อันนี้เรามาดูกันว่าเจ้า kingwear ตัวนี้เนี่ยมัน มีอะไรบ้างในฟังก์ชันของมันนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้านี้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในหน้าปัดของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มแรกเลยเราสามารถ เหมือนกับ Android ทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมีตัวเนี้ยที่เราใช้เหมือนมือถือ แล้วก็ไปเลือกปิดบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็ปรับระดับแสงได้นะครับ มี GPS มี Airplane Mode นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนับ step นะครับ โอเค เราออกจากเมนูนี้ไปก่อนนะครับ เราก็เลื่อนมาทางนี้นิดนึงนะครับ ทางขวานะครับ จริงๆเมนูเนี่ยผมไปปรับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะได้ใช้งานง่ายนิดนึง เราสามารถสไลด์ลงมาได้นะครับ โทษทีครับ มันก็จะสไลด์ลงมาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะ จริงๆมันต้องไปปรับนิดนึง ปกติมันจะเป็นเมนูแบบว่าตรงๆนะครับนี่ผมปรับให้มันเป็นแบบนี้ มันก็จะดูง่ายนิดนึงนะครับ สามารถใช้ Play Store ได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแอป ใน Play Store ได้นะครับ แล้วก็ Play Store เราก็เข้าไปเราก็ไปติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าใครได้มือถือได้ตัว Smart Watch ตัวนี้มาเริ่มแรกเนี่ย มันจะ display เป็นวงกลมเต็มๆ แต่เผอิญผมไปเจอในโหมดที่มันสามารถเซตให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้ มันก็จะทำให้ดูเว็บหรือว่าดูตัวแอปพลิเคชันเราได้ง่ายขึ้น ปกติเนี่ยถ้าเป็น default ของเจ้าตัวนี้ที่เปิดมาเนี่ยมันจะเป็นวงกลมเต็มไปเลย แล้วเผอิญเวลาเราจะเลือกเมนูในเนี้ยในตัวของ Play Store หรือว่าตัว Google นะครับ มันก็จะเลื่อนลำบาก แต่ถ้าใครชอบแบบเต็มๆวงๆเนี่ยมันก็มีให้เลือกนะฮะแต่ว่าผมเน้นว่าเราใช้งานก็มาปรับแต่งให้มันใช้งานง่ายนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้แผนที่นะครับก็จะเป็น Google Map นะครับ จริงๆมันจะเต็มๆวงเลยนะครับ อันนี้บอกก่อน เดี๋ยวใครซื้อมามันไม่เป็นแบบผมเนี่ยก็ไปเซตกันต่างหากอีกทีนึงนะครับ ก็สามารถเข้าตัวที่เป็น Google Map ได้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าจอรู้สึกติดไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค เรา back กลับไปนะนี้ส่วนของ Google นะครับ โอเค นี่ไลน์เด้งมานะครับ โอเค ไม่เป็นไร ส่วนของ Switch Platform เนี่ย จะเป็นการเลือก ว่าเราใช้ มือถือยี่ห้อไหนที่เรา Connect ร่วมกับเจ้าตัว kingwear ตัวนี้นะครับเผอิญผมใช้เป็นAndroid นะครับ เราก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากครับ เราก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ โอเค เมนูถัดไปก็จะเป็นเมนูของกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องมันจะอยู่ที่ด้านข้างของตัว smart watch ตัวนี้เราก็เห็นไหมครับ ตอนนี้มือผมก็โบกอยู่ข้างๆ อันนี้ก็สามารถจะกด Capture ได้เลยจากตรงนี้หรือว่าอัดวิดีโอที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปลองอัดกันดูนะครับ โอเค อันนี้ คร่าวๆนะครับ อันนี้เมนูกล้อง อันนี้จะเป็นเมนูโทษนะครับ ออกไปนิดนึง จากเมนูกล้องก็จะเป็นเมนู Connect Phone นะครับ Connect Phone เนี่ยมันจะเป็นเมนูที่ลิงก์ไปหา App Store นะครับ ให้ไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า WeWatch นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครเปิดเครื่องมาก็สแกนเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะไปดาวน์โหลดตัวที่ชื่อว่าแอปตัวนี้หน้าตาไอคอนประมาณนี้นะ แล้วก็ ไป search มันนะครับ ก็จะเจอรุ่นของมัน เพื่อจะเป็นการเชื่อมต่อกับแอปนะครับ มันจะมีแอปของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ back กลับไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็ YouTube นี่จะเป็น ที่ผม install เพิ่มจากตัว Play Store นะครับ ก็ ดาวน์โหลดจาก Play Store มาแล้วก็มาติดตั้งนะครับ ก็จะมี YouTube ให้เราจะลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันโหลดนานจังเลย โอเค ก็เข้าไปดูได้นะนี้ก็จะเป็น อะไรที่เราอยากดูเราก็คลิกเข้าไปดูได้เลยอันนี้ เราก็ ปิดไปนิดนึงแล้วก็ back กลับไป ถ้าใครกลัวว่า Memory มันจะเต็มเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ค้างได้นะครับ มันจะเป็นตัว ที่เป็น Recent Task นะครับ ก็สามารถไปเคลียร์ Task ที่เราเปิดค้างไว้อยู่นะ แล้วก็เลื่อนออกไป เหมือนกับตัวมือถือของเราเลยครับ แล้วก็กดไปนะครับ โอเค มันก็ Memory มันก็จะเหลือให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผม Connect กับตัว WeWatch แล้วเห็นไหมมันจะมีไอคอนบอกนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ผม ข้ามไปนิดนึง อันนี้ผมก็ เข้าไปที่เมนูถัดไปก็เดี๋ยวนี้มันจะเป็นโปรแกรมเสริมที่ผมมาลงเพิ่มนะฮะนี่จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับพวกวิ่งนะครับEndomondo นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ไว้สำหรับวิ่ง GPS Test แล้วก็ Fix Strava นะครับ แล้วก็ จุกนะครับ อันนี้จุกผมลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ลองเปิดเพลงนะครับคร่าวๆได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอย่าไปคาดหวังว่ามันจะใช้ได้ถ้าเราคุณไปเปิด YouTube หรือว่าเปิดอะไรพวกนี้มันก็จะกินแบตนิดนึง มันคือนาฬิกานะครับ ต้องเข้าใจนิดนึง มันแค่มีฟังก์ชันเสริมขึ้นมา โอเค ผมจะเปิดแค่นี้ครับ ประมาณ demo ให้ดูนะครับ โอเค โอเคนะครับ ผมปิดก่อนนะครับ ปิด task มันทิ้งไปเลยนะครับ ไม่อยากได้นะ เราก็ปิด task มันออกไปนะครับ โอเค มันจะได้ไม่เปลืองเมมเรานะครับ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปเราก็เข้าไปสู่เมนู อื่นๆนะครับ พวกอันนี้เมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีกล้องข้างๆแล้วใช่ไหมครับ แต่นี้มันก็จะมีPlay Store อันนี้ค้นหาด้วยเสียง เราสามารถค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะวันนี้ สวัสดีครับ อ้าวมันไปติดคำว่าแป๊บหนึ่งเห็นไหม เมื่อกี้ผมเผลอพูดคำว่าแป๊บหนึ่งไปมันก็ไป detect คำว่าแป๊บหนึ่งมันก็จะไป search ใน Google ให้นะครับ ก็จะเป็น voice search นะครับ ก็ ลองใช้กันดูครับตัวนี้ โอเคนะครับ ถัดไปผมก็จะพยายามว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลบ task มันออกมันจะได้ไม่เปลืองนะครับ โอเค ปฏิทินก็เป็นเมนูทั่วๆไปที่มันมีอยู่ใน Smart Watch ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ ก็ดูแค่ปฏิทินนะครับ สภาพอากาศนี่ก็ไว้ใช้ดูก็คร่าวๆนะครับว่ากี่องศาวันนี้นะครับ อุณหภูมิเป็นไง ฝนตกหรือไม่ฝนตกนะครับ ก็ มาดูกันได้ครับ เมนูถัดไปก็จะเป็นพวกเครื่องบันทึกเสียงนะครับ ก็ ตัวนี้จะมีไมค์อยู่ที่ตัว smart watch นะครับ เราสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ เราก็จะ test ให้ดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบนะครับ รีวิวเจ้านาฬิกา kingwear นะครับ kw88 นะครับ อันนี้ผมก็กด save ลงไปนะครับ ก็จะเปิดให้ฟัง
สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบการบันทึกเสียงนะครับ
ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเค ผมอยากจะลบมันทิ้งเหลือเกินนะ กดลบซะเลยนะครับ เปลืองครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ โอเค ผมก็กดลบไปนะครับ เลิกไปให้หมดนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ My Device นะครับ ในกรณีที่เราเชื่อมต่อกับตัว แอปที่ชื่อว่า WeWatch ที่ผมบอกไปนะครับ มันก็สามารถที่จะ เข้าไปเรียกว่าตัว device ที่เรา connect อยู่เนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะไปดังที่ตัว มือถือของเรานะครับ ผมจะหยุดก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตัวนะครับ ตัวจัดการไฟล์ก็จะเป็นคล้ายๆกับ พื้นที่ที่ เราสามารถจะลงโปรแกรมได้แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่ อย่างนี้ผมบอกยูทไป 1.73 กิก กับ กิกะไบต์นะครับ ก็จะเหลือพื้นที่อยู่ที่เป็น area สีฟ้าอยู่เงี้ยนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าลงแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ โอเค เราก็ back กลับไปนะครับ โอเค ส่วนของนาฬิกาก็ทั่วๆไปก็เป็นการตั้งปลุก ธรรมดาครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ก็ไปลองเล่นกันดูครับ แกลเลอรี่ก็คล้ายๆกับ Android เวลาเราถ่ายรูปหรือว่าอัดคลิปอะไร วิดีโอไว้ก็ สามารถมาเปิดดูที่แกลเลอรี่ อันนี้ก็เช่นกันคล้ายๆกับตัว Android ก็เพลงนะครับ เราสามารถเข้าไป เปิดเพลงได้นะครับ อันนี้ผมมีอัดคลิปไว้นิดนึงเห็นไหมครับ ก็ สามารถที่จะเปิดได้นะครับ โอเค เราจะไม่เปิดนะครับ อันนี้ไม่ได้มีเพลงนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปเมนูเบราว์เซอร์อันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากเพราะว่าเราใช้ Google Chrome นะครับ ก็อาจจะใช้ตัว Voice Search อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกมันก็ เปิดตัว Google Chrome ให้เราได้เลยนะครับ เมนูที่สำคัญก็คือการตั้งค่านะก็ไปเล่นตรงเมนูการตั้งค่าดีกว่าว่าการตั้งค่าของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะมีการ ตั้ง ระดับเสียงนะครับ แล้วก็ตั้งปลุกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าหรือว่าอะไรเนี่ยก็มาเซตกันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเซตไว้แล้วครับ ก็เมนูนี้ก็ลองไปเล่นกันดู มันก็จะมีให้เรา เซตพวกเสียงเรียกเข้าระบบสั่น แตะ สั่นเมื่อแตะอะไรพวกนี้นะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ เข้าไปดูเอาเองนะครับวันนี้ อ๋อเมนูตั้งค่ามันยังมีอีกในเมนูเนี่ย มันจะมีเมนูพวกการแสดงผลนะครับ ก็ไปเลือกปรับความสว่างอะไรได้ตรงนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ โอเค เราอยากได้สว่างมากสว่างน้อยเราก็ไปเลือกได้นะครับ ตรงนี้นะครับโอเค ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่ออันนี้เราก็สามารถไปดูได้ อย่างเมื่อกี้ที่ผมกดเป็น shortcut ให้ดูอันนี้ก็ไปเลือกตรงนี้ด้านในตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเปิดพวก GPS นะครับ มันก็จะเปลืองแบตพอสมควรนะครับ โอเค ตรงนี้แอป List Style มันก็จะเป็น คล้ายๆกับ ของ Android มันก็จะเป็นการแสดงแบบสไตล์แบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบARC นะครับ แบบตัวอักษร โอเค อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสำคัญก็คือตรงภาษาและการป้อนข้อมูลนี้ก็ไปเลือก เวลาเราได้ตัวนาฬิกามาแล้วเนี่ยเราต้องไป setting ตัว language นะครับกับ input ให้เรียบร้อยก็เวลาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษ คุณก็เข้าไปที่เมนู setting แล้วก็เข้ามาที่เมนูของ language นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนภาษานะให้เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย มันจะได้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการป้อนข้อมูลด้วยเสียงเนี่ยเป็นภาษาไทยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ผม back กลับไปนะครับ ส่วน date time ก็ทั่วๆไปก็ไป set date time นะครับวันนี้ โอเค ตรงนี้เมนูสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นพวก uninstall application เราสามารถเข้าไป uninstall ออกในกรณีที่เราอยากจะถอนการติดตั้งแอปที่เราเคยลงเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น Remote Capture เราต้อง connect กับ ตัวแอปที่ชื่อว่า WeWatch ก่อนนะครับ แล้วก็ตัว Music Control ก็เช่นกัน เราต้องไป Connect กับตัวแอปที่ชื่อว่า WeWatch ที่เมื่อกี้ผมแนะนำไปนะครับ ใครจะดาวน์โหลดก็ไปดูในคู่มือมันจะมีบอกนะครับ อันนี้ก็เมนูสุขภาพก็จะเป็นพวก วัด heart rate นะครับวันนี้ก็ ผม ต้องใส่ให้ดูไหมเนี่ยโอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการวัด heart rate นะครับโอเคอันนี้ผม ไม่ได้ใส่ให้ดูแล้วกัน โอเคนะฮะเดี๋ยวผมใส่ดูแล้วกันโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะวัด heart rate ของเราได้เป็น นับคร่าวๆประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดโหมดของ heart rate แล้วนะครับโอเคเราก็จะ back กลับไปนิดนึงนะครับ ก็เป็นเมนูสุขภาพก็เป็น pedometer นะครับนับ step 9ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถโทรออกได้นะครับเราสามารถกดเบอร์แล้วโทรออกได้เลยในกรณีที่เราใส่ซิมไปเรียบร้อยนะครับมันก็โทรออกได้เลยนะครับ โอเค ผมจะไม่โทรแล้วกันนะแต่ว่า รายชื่อตรงนี้ก็จะ sync เข้ามาโดยปกติถ้าเราใช้ตัว Google ของเรามันก็จะ sync เข้ามาให้เองนะครับตัว Account ของ Google นะครับ เมนูที่ผมจะแนะนำก็คือตัวที่เป็น อันนี้ก็จะเป็นการใช้แอปร่วมกับตัว Smart Watch นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เรากำลัง detect ตัว heart rate อยู่นะ มันก็จะไปขึ้นที่แอปของเราเห็นไหมครับ ผมขอกดนิดนึงนะ มันก็จะขึ้นตาม rate ของมันนะครับ 82 81 นะครับ มันก็จะเช็ค heart rate ได้นะครับ ขึ้นที่แอปเมื่อเรา sync เข้าไปนะครับ โอเคคร่าวๆเดี๋ยวผมจะดูประมาณนี้นะครับ ตัวแอปอยู่ที่ โปรแกรมที่ชื่อว่า VWatch นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเผื่อบางคนจำไม่ได้เห็นไหมครับ VWatch นะครับโอเคตอนนี้ผมเช็ค heart rate อยู่ที่ 86 นะครับ ก็ไป detect อยู่ที่แอปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก pedometer ก็จะไปเช็คกันที่แอปตัวนี้นะครับ มันก็ sync เข้ามาอยู่ที่ 42 9 นี้ผมไม่ได้ทดสอบไอ้ตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เอามาให้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่า ในใช้ส่วนของแอปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดตัวนี้นิดนึงนะครับ Music Control นะเราสามารถที่จะเปิด ตัวที่เป็น JOOX Music แล้วเราสามารถที่จะ control ได้นะครับ ผมจะเปิด demo ให้ดูแล้วกันนะครับ สักเพลงนะครับ อ๋อ นี่มันเริ่มโหมด sync อยู่นะครับ โทษทีครับ ขออภัยครับ โอเค ขอเปิดเป็นเพลงแล้วกันนะครับ โอเค ก็ไปเลือกเปิดตรงนี้นะครับ มันจะเป็น volume down ของเรานะครับ
แค่เพียงมองดูเธอไกลๆเดินจาก
ผมก็จะ next ไป อันนี้มันมีอยู่เพลงเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ test ให้ดูว่ามันสามารถเชื่อมต่อโดยใช้ตัว Music Player Control ได้ผ่านเจ้าตัว Kingwear ตัวนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ผมจะกด pause ไว้แล้วครับ ก็ออกจากตัวแอปนี้ไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วล่ะครับ โอเค นี้เราก็ออกจากแอปมันนะครับ โอเค ทุกครั้งถ้าเรากลัวว่าแอปเราจะเปิดเยอะเราก็สามารถมา clean ตัวแอปพลิเคชันที่เราเปิดค้างไว้อยู่ได้นะครับ โอเคคร่าวๆคงประมาณนี้นะครับ โทษทีนะครับ โอเค นี้จะเป็น เปิดกล้องที่ตัว เขาเรียกอะไรอะ smart นะครับ smart watch ของเรานะครับ อันนี้แค่เปิดกล้องนะครับ โอเค ก็ไปกด take photo ได้นะครับ ก็ไปกดปุ่มนี้นะครับ โอเค นี่ผมออกก่อนนะครับ ผมจะ clean แอปออกนิดนึง มันเยอะเกินนะครับ ก็หลักๆก็ไปลงตัว WeWatch ให้เรียบร้อยนะครับ แอปพลิเคชัน แล้วก็มันก็จะใช้ พวกฟังก์ชันเกี่ยวกับ การออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีอะไรให้เราเช็คมากขึ้น มีกราฟขึ้น มีอะไรให้เลือกนะครับ จริงๆอาจจะมีโปรแกรมที่ดีกว่านี้ ก็ยังไงเพื่อนๆมาแนะนำกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆ ค่าใส่ซิมก็สามารถโทรออกได้เลยนะครับ อันนี้ผม เผอิญว่าซิมนี้มันเอาไว้แค่ test นะครับ มันไม่มีเงินนะครับ ก็เลยไม่อยากโทรออกไปนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ ที่ Gearbest มันลดราคาอยู่นะครับ ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 หรือบางช่วงที่ซื้ออยู่ที่ 2,800 ก็ลองไปคำนวณราคากันเองนะก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ก็ รีวิวนี้ก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรนะครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ Channel ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ